อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปีมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตาติยัมปีมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 อามะภันเต
สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโน
สุขโต
โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา ติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตัง
เวทิตาโพ
วิญโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคาราเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ